อุ๊ย
ว้าวว้าวว้าวว้า
อุ๊ย อุ๊ย
ว
อันนี้ทางเข้า
ที่เขาไปเบิ่งวังเก่า แล้วก็ตั้งให้เพิ่งเขาเจ้าตึกสะดุ้งนำ
เขาเจ้าตึกสะดุ้งเด้อโถ่ๆๆ อืม
เพิ่นมาตึกสะดุ้ง นี่เขาเจ้ามาเอาสะดุ้งมาลงนะครับ
แม่น อืม
บรรยากาศเขาเจ้ามาหาอยู่หากิน
อันนี้ตอนนั้นมันเป็นขี้ตมเดี๋ยวนี้มันเป็นหลุม
มันแห้งละ
มันแห้ง
แล้วก็เป็นเรื่องธรรมดา
แม่น มันแห้ง
พุ่นเอามาให้เขาเจ้าเบิ่งอันสะดุ้ง
อืม
บรรยากาศสะดุ้ง
อ๋อลุงโอ้อันนี้เขาเอาเชือกมัดไว้
โอ้ เชือกรัดไว้กัน
เอ้าคือบ่เห็นคนน่ะ
เขาเจ้าย่างไปเล่นนำกัน นี่นะครับ
อืม อันนี้เขาบ่ลง
พุ่นเขาเจ้ามาเฮ็ด
อันนี้ก็บ่ลง
เขาเจ้ามาเฮ็ดกันเป็นหมู่กันเป็นสาย
อืม
เข้าสู่เกาะกลางน้ำแล้ว
เบิ่งทางน่ะ อุ้ยปานว่าอยู่ทางฝั่งนั้น
<laughs> เอ้าอันนี้มันทางไง อยู่
เข้าป่า
ฝั่งหนองซื่อๆเด้
อืม
แต่ว่าคันข้ามไปทางพุ่นผัดลาดยางบักงามเลย
<chuckles>
อันนี้มันพอกระเทือน
เนาะ
แม่นมันพอกระเทือนเขาเจ้าก็เลยบ่เฮ็ดนี่เป็นน้ำเป็นบวกก็มี
อืม แต่ว่ามีคนเข้ามาบ่นี่ อืม
เสียงรถก็
สบายดี
สวัสดีครับ
มินตาสาวลาวรักต่างวัยค่ะ
พ่อใหญ่สำริดครับผม
อืม
สิพากันเข้าไปที่วังห้างเนาะครับว่า
<chuckles>
ยามมื้อแลงครึมๆจั่งซี้มันจะวังเวงขนาดไหนหรือว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปจั่งใดแหน่
แม่น มีรถจอดพุ่นอยู่เดะ
ใช่
เป็นรถบ่น่ะ
แม่น รถบ่อนรถซุมเขาเจ้ามาเลี้ยงควายติเลี้ยงงัวติ
บ่รู้ล่ะ แต่เขามาซอยเพิ่นเอางัวเข้าควายเข้าคอกบ่
บ่ล่ะ แถวนี้เขาเจ้ามาตึกซิดเบ็ดซิดหยังกันคัก
<laughs> <chuckles>
พักผ่อนหย่อนใจ
โอ้ถูกกินควายอะถูกกินควายกินงัวล่ะ
โอ้โฮ
ว่ายังมีนกคือเก่าบ่
มีเหลียวเห็นแล้วเดะ จะเริ่มจะเหลียวเห็นแล้ว
อืม โอ้ นกอ่ะ อยู่เทิงปลายต้นไม้
นี่แหละครับเป็นกลุ่มที่วังฮ้างวังเก่านะครับ
อืม เสียงรถอาจจะรบกวนแน่เนาะ
เดี๋ยวเอาเบิ่งบรรยากาศอยู่หม้องนี้ก่อน
อืม
มึงดูเห็นบ่
อืม
มึงดูย่างก็ได้
อืม
โอ้
โธ่ บักหลายๆเนาะ มัน นี่นกอะ นกอันอยู่เทิงต้นไม้นะปลายต้นไม้นะ มีอันรถอันเขาเจ้าอันนั้น มาเลี้ยงควายเลี้ยงวัวบ่ ฟังเสียงนกก๊อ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 ก หม้องนี้แหละที่อัน เรามา
โอ้นกเสียงนกฮ้องมันกำลังจะนอนแล้วนะครับ โอ
มีหมาพร้อมหมาสองตัวโอ้
้ วังเวงมากถ่ายรูปไปจักหน่อยกัน
นี่ไง อ๋อตัวนกบักใหญ่ๆเนาะ
อื้อฮือ
ยังหลายส่ำเก่าเนาะนก
โอ้ คือเก่ามันบ่ย้ายไปไส
อืม โอ้อันนี้รองเท้าผู้ใดอยู่นี่
อือ
<chuckles>
หือ
รองเท้าผู้ใด
อ๋อจักเพิ่นมาขึ้นต้นไม้เล่น
<chuckles>
โอ้ควายเพิ่นบ่มาผูกนี่แล้ว
บ่เห็นบ่
โอ้นั่นๆๆๆมันกำลังเข้าคอกนี่ๆอันนี้มันกำลังมา
ไส อ๋อ
มันกำลังสิมาเข้าคอก
มันกำลังเข้ามาเข้าคอก
อ๋อ
อืม
บนเสียงนกนะครับเป็นนก กระย่างหรือว่านก
นกกระยางบ่
นกกระย่างนกกระย่างหรือว่านกอิหยังอะ
<chuckles>
เขาเอิ้นนกหยังครับเนี่ย
นกปากห่าง
นกปากห่าง มันบ่หนีเลยแม่นบ่
อืม อืม
อ๋อ ฮะ มันบ่ย้านคน
อืม
โอ้ยามมื้อเช้ามันลงมานี่เลยแม่นบ่
โอ้
เป็นบางมื้อมันสิมาหาจิก
อ๋อ
อ๋อ
ก็ย่างจังซี่แหล้วก็บ่ย้านเดะ
โอ้คนก็ย่างมามันก็บ่ไป
<chuckles>
หมามันก็ถือกันกับนกอยู่
โอ้หมาซุมนี้
<chuckles>
โอ้ <laughs> เนี่ย
อืม
เออได้
อืม
ข้อมูลอีกเพิ่มเติมนะครับ
อืม
อันนี้เห็นบ่ อันนี้ส่วนที่เราเหลียวเห็นส่วนน้อยแต่ว่า ไปเราย่างเข้าไปเบิ่งนำเพิ่นไป
อืมนกสิบ่ขี้ใส่หัวบ่
โอ้ยขี่ก็ถือว่าโชคดีตั่ว
<chuckles>
เราก็อย่าไปอยู่ใต้ต้นมันคักๆพาเพิ่นไปเบิ่งอัน เบิ่งไอ้ตอนค่ำๆนี่ล่ะ
เบิ่งควายนี่
มันมืดแล้ว
ควายเข้าคอกละ
มันก็บ่มืดดอกครับ 17:28 น.ตอนเนี้ย
เออเพิ่นเอาควายเข้าคอกเจ้าของควายเมื่อกี้น่ะ
แม่นคือเพิ่นมาเลี้ยงควายเจ้าของควาย
ป๊าโถควายบักหลาย
อ๋อเพิ่นมันมาเอาควายมาเลี้ยงนี่เลย อันนี้เป็นวังเก่านะครับ เป็นวังเก่าสถานที่ต้อนรับนะครับตั้งแต่ ก่อนนี่มันจะมีสะพานข้ามมา
อืม
จากค่ายทหารนี่แหละนะครับ
ป๊า บ่แม่นเงินบ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้อง
โอ้ยบ่แล้ว
ป๊า
มันหูเลยมันมาเองฮอดเวลา ฮอดเวลา
เนาะ
พี่มาทางพี่ละมิน มาเบิ่งนกทางพี่เบิ่งหั่งมันดูมีแต่หั่งบักใหญ่
ข้อยละสะออนควายเพิ่น <laughs> โตบักใหญ่ๆ
บ่ต้องอ้อมหัว มาทางพี่มาทางพี่
อุ้ย
เอ้ยเห็นมันบินบ่
มันบินแล้ว
ได้บ่เออเนี่ยละเบิ่งมันบินละสวยเลยล่ะ แต่นอนบ่ย้านคน
อืม
นกปากห่างครับ มาข่อยถือให้มา
อืม
อื้อหือ นี่ครับเนี่ย
ข้อยบ่เบิ่งนกข้อยเห็นแต่สะออนงัวเพิ่นน่ะ
ฝูงนก ควาย
ควายบักหลายๆอืมเบิ่งแหมอยู่พี้
มีทั้งควายดอนควายดำ คนอยู่ในคอกก็มี
อยู่ในคอกก็มี
บางเทิงก็เป็นนกนะ นี่ มันบ่ย้านคนเบิ่งหั่งมันดู แล้วหวานมันแพร่พันธุ์มันก็อยู่นี่มันเกิดอยู่กับนี่ใหญ่กับนี่
มันแพร่พันธุ์เออ แม่น
แล้วมันมีหนองน้ำนะครับ หนองน้ำหนองสำโรง มันก็หม่องหาอยู่หากินหากินปูกินปลาอยู่นี่อันนี้ต้นมะขามใหญ่เด้นี่มะขามใหญ่เลยนี่
แม่น
หม่องห้างมัน
เจ้า ว่าเงินเท่าใดนี่ เงินจักล้านนี่
โอ้โห ควายมีราคานะ
<laughs> ควายนี่เลี้ยงยากบ่เดะ เนาะ
ขอถ่ายแหน่เด้อเจ้าของควายเอ้ย พี่ซุมนี่มันมาตั้งแต่มันหากินอยู่ฝั่งพู้นที่
อืม
เขาขี่รถไป โอ้โห
ป๊าโถ
นี่ละหม่องมันมานอนน้ำมันมานอนน้ำอีหยังคือ
อืม
มันมานอนให้ขี้ตมมัน โอบตัวมัน
อืม
ระบาดในยามนั้นน่ะยุงสิบ่กินมัน
อืม เออยุง
ยุงบ่กัดยุงบ่ หินบ่กัด
อืม
มันกัดมันก็กัดบ่ฮอดจังซี้นะ
เพิ่นก็สิดังไฟให้อยู่ติ
แล้วก็ยุงมันควายมันมักกินมักนอนน้ำ
อืม
โอ้สะออนหลายเด้อครับผม สะออนจริงๆนะครับ
เจ้าว่าจักโตนี่
โอ้
50ฮอดบ่
ข้อยว่าประมาณนั้นล่ะ
หรือว่ากาย 50 60เนาะ
นกกับพ่อนกครับพี่น้อง โอ้โหมื้อนี้ว่าสิตั้งใจมาเบิ่งนกนะครับ เลยมาเห็นเพิ่นเอาควายเข้า
อืม
คอกพอดีป๊าดโธ่สะออนแฮง
<chuckles>
นะครับผม
ควายตัวงามๆ
น้อยคนนักที่จะทำได้แบบนี้ นี่เมืองวังเก่าวังห่างครับผม วังเก่า เพิ่นนั่นอยู่
ความสุขอีกแบบหนึ่ง
แม่นโอ้ยมิ้นเอ้ยไปทำมาค้าขายหยังสิได้ส่ำนี้มาเทียบทำแม่นี่
<chuckles>
เอาเทียบเลาบ่ได้เดะเนี่ย เทียบนี่บ่ได้นะ จะว่าบ่
เอาออกไปชุดหนึ่งชุดหนึ่งน่ะบ่
ยืนเฮ็ดซื่อๆอยู่นี่
อืม
มูลค่าหลายกว่า <laughs> เกินทรัพย์สมบัติเรามีแล้ว <laughs> นั่นเพิ่นจูงมาก็บ่แม่นหลายกว่าเราพุ่นเดะเนี่ย
อืม
บ่ธรรมดาเด้อพี่น้องโอ้ยนกก็ได้ เพิ่นหังมัน
<coughs>
ได้พาพี่น้องมาเบิ่ง
เบิ่งตัวนี้ ตัวนี้ใหญ่ใหญ่
ป๊าด แม่มันนี่นี่ ตัวแม่มัน
บ่แม่บ่เนี่ย
ตัวแม่เห็นเจ้าเห็นนมมันบ่
เออแม่นตัวแม่ ตัวแม่นี่
โอ้โฮสุดยอดครับ
หลายคัก
โอ้โฮ
ควายนี่มีราคากว่าอันวัวเดะเนาะ
เออว่า ให้เบิ่งเห็นตั้งแต่ไอ้ บวกมันบัดได้แท้โอ้
อืม
สุดยอดสุดยอด มันก็บ่ข้ามไปไสเดะเพราะว่า
แม่น
ทางนั้นเนี่ยเป็นน้ำนะครับพี่น้องเห็นบ่นี่
แม่นมันออกไปไสบ่ได้
นี่เป็นน้ำนะครับเป็นน้ำล้อมรอบเพราะว่าตัวนี้มันเป็นเกาะกลางน้ำ
แม่น
สะออน
ข้อยบ่เบิ่งฮอดนกซ้ำเบิ่งแต่ควายพู้น
<laughs>
<laughs> อืม
ค่ำแล้วครับผมบัดนี้ บ่ค่ำดอกแต่ว่าฝนมันสิตกนะครับ
อืม
ฝนย้อยๆหน่อยหนึ่ง
17 โมง 38นาที
พอดีก็พามาเบิ่ง เพิ่นว่าตรงนี้เป็นจุดที่มีคนมาตกปลาเยอะแล้วก็มีนกว่าซั่นเป็นเหมือนกับวังเก่า
เออ
แต่ว่าบ่ได้มีโอกาสว่าจะไปถามผู้เพิ่นเลี้ยงงัวควายอยู่นี่นะครับ
อืม
เดี๋ยว ว่างๆเดี๋ยวผมก็จะมา สัมภาษณ์เพิ่นเพิ่นก็คงจะมีธุระปะปังมีธุระ มีหยังของเพิ่นนะครับผม
แม่น
เดี๋ยวจั่งค่อยมา เจอกันใหม่อ้อถ้าข้อยเหลียวเห็นฟ้ามันคือเป็นแบบนั้นนะ
<chuckles>
มันเป็นขอบ
เป็นขอบ
เบิ่งเด้อครับผมสิอวยกล้องไป เห็นไหม
อืม
ฟ้านี่มันเป็นมันเหมือนกับว่ามันมีขอบเขต
เป็นขอบ ขอบซื่อๆเลยแหม
มันเป็นขอบเขตนะครับ
เออ
โอ
แม่น้
เหมือนกับฝนกำลังจะย้อยนะครับเมื่อกี้เนี่ย
เมื่อกี้ แม่นเมื่อกี้ฝนย้อยนิดหนึ่งแต่ว่าเบิด
เมฆมันเรียบมันเหมือนกับมันเป็นท้องเป็นพื้นน้ำนี่ครับ
แม่น
เป็นพื้นน้ำเป็นพื้นทะเลโอ้โฮ
เหมือนคือจั่งคือฝนสิลงหั้นน่ะ
ฟ้า สวยนะครับ กับกล้องสุนั่นเห็นบ่มันเป็นขอบมันเป็นขอบเขตนะครับ
อืม แม่น
เบิ่งพื้น ท้องฟ้าก้อนเมฆนะครับโอ้โฮ
อืม คลิปนี้
ก็ยังบ่ทันได้ค่ำดอกครับ แต่ว่ามันมืดแล้ว
แม่น
ก็คงจะไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผม ก็พอดีมาก็บ่เป็นตาเสียวดอก เพราะว่ามันมีผู้เห็นก็พอ
ผู้เลี้ยง
เลยพอดีได้เจอฝูงควาย เอาฝูงควายมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ สะออนนะครับผม เอา สำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน เจอกันคลิปต่อไปนะครับผม พ่อใหญ่สำริดและมินตราไปแล้ว สวัสดีครับ